เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตลาดอเมริกาเนี่ยกลัวรถ EV จีนจริงๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Area Eight ครับ อยู่ในช่วงเล่ามันทุกเรื่อง วันนี้เอาข่าวเกี่ยวกับรถ EV มาฝากกันอีกแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ถ้าพูดถึงรถ EV เนี่ยซอฟต์แวร์ของรถเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยรถยนต์นะครับก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับ ซอฟต์แวร์ที่ดีไม่หน่วงทำได้หลายอย่างก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ วันนี้เอาข่าวจากเว็บไซต์นอกมาฝากกันนะครับ ชื่อว่า Inside EV นะครับ เขาพาดหัวข่าวเอาไว้โตๆเลยครับ บอกว่าสหรัฐนะครับวางแผนจำกัดซอฟต์แวร์ของรถยนต์จีนครับ ซึ่งเขาก็มีการเอาคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกามาบอกด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ท่านนี้เนี่ยบอกว่ารถยนต์เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก รถยนต์รู้จักเราหลายอย่าง นี่เป็นเพียงคำพูดสั้นๆ แต่ก็น่ากลัวจริงๆนะครับ ล่าสุดครับกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกาเนี่ยมีแผนจะออกข้อจำกัดใหม่ครับเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ยานยนต์ของจีนในเดือนสิงหาคมครับ ตามสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะ เขาบอกว่ากฎดังกล่าวเนี่ยสะท้อนถึงท่าทีที่แข็งก้าวของรัฐบาลไบเดนนะครับต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ของจีน ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับจีนก็กลายเป็นมหาอำนาจระดับโลกในด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ครับ ซึ่งหากใครตามข่าวนะครับก็จะทราบดีว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยอเมริกามีการประกาศจัดเก็บภาษีรถยนต์ไฟฟ้าของจีน 100% เลยครับ โดยที่เขาขึ้นภาษีขนาดนี้นะครับเขาบอกว่าเขาหวังว่าจะเป็นการปกป้องนะครับผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศจากการนำเข้ารถยนต์ราคาถูก และที่สำคัญคือคุณภาพมันสูงด้วย และมีจำนวนมากด้วยครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับทุกวันนี้ยานพาหนะเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นเหมือนกับสมาร์ทโฟนที่มีล้อมากยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ซึ่งทางด้านอเมริกาเนี่ยก็เกิดความหวั่นไหวนะครับ รู้สึกกลัวนะครับ แล้วก็รู้สึกถึงความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติด้วยครับ และอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เขารู้สึกกลัวสุดๆ ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่มาจากประเทศจีนนั่นเองครับ เขาบอกนะครับว่ารถยนต์สมัยใหม่เนี่ยมีซอฟต์แวร์มากมายนะครับ มันทำได้หลายอย่างจริงๆครับ มีระบบขับเคลื่อน มันถ่ายรูปก็ยังได้เลย แล้วมันก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของทุกคนด้วยครับ มันรู้ว่าคุณโทรหาใคร หรือว่าใครโทรมาหาคุณ มันรู้ว่าคุณจะไปที่ไหน แล้วมันก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณนั่นเองครับ ซึ่งถ้าว่ากันในเรื่องของซอฟต์แวร์อย่างเดียวเลยนะครับ สิ่งที่เขากลัวที่สุดเนี่ยก็คือการที่ซอฟต์แวร์ของรถยนต์จีนเนี่ยนำเอาข้อมูลของคนในประเทศเขาออกไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าแน่นอนทุกคนในปัจจุบันเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าคนทั่วไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเป็นคนที่เป็นแบบข้าราชการล่ะ หรือเป็นคนที่มีระดับเลเวลสูงขึ้นมาแบบนี้ ก็เกิดความไม่มั่นคงนั่นเองนะครับ ทำให้รู้สึกว่ากลัวว่าซอฟต์แวร์เหล่านี้เนี่ยจะดึงข้อมูลไปแล้วก็ส่งกลับไปที่จีนนะครับ ถ้าว่ากันตามตรงนะ ซึ่งถ้าข้อมูลหลายๆอย่างมันรั่วไหลออกไป อาทิเช่นข้อมูลเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ มันก็ สามารถพลิกเกมหลายๆอย่างที่มีต่อจีนและอเมริกาได้เลยทีเดียวครับ เท่าที่อ่านข่าวมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น part ของการใส่เขาเรียกว่าความเห็นส่วนตัวนะครับ เห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ คือตอนอ่านต้นข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เพื่อปกป้องผู้ผลิตในประเทศใช่ไหมครับ มันก็ฟังขึ้นอยู่นะ แต่พออ่านมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เข้าใจได้เด่นชัดเลยว่าทำไมเขาถึงอยากจะเขาเรียกว่าออกกฎหมายควบคุมซอฟต์แวร์นะครับ เขาน่าจะเกิดความกลัวจริงๆนะครับ เพราะหลายๆอย่างเนี่ยมันอยู่ในสมาร์ทโฟนหมดแล้วเนาะ ซึ่งถ้ามันถูกส่งกลับไปที่จีนเนี่ย เหมือนกับว่าคนจีนเนี่ยจะได้ database ของประชากรอเมริกาไปเลยนึกออกไหมฮะ มันก็เกิดความน่ากลัวขึ้นนะครับ ตรงนี้เข้าใจได้เลย ไม่รู้ว่าหลายๆคนจะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าคุณอยู่กับ Area Eight เหมือนเดิมครับ